สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้รายการผู้นำทำจริงนะครับเดินทางมาที่ตำบลเมืองพานอำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานีนะครับที่นี่มีคนคนหนึ่งนะครับได้พยายามที่จะคิดค้นเรื่องที่เป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นนะครับแล้วก็ไปจดหนังสือรับรองไว้มากมายก่ายกองเลยนะครับวันนี้จึงต้องมานั่งพูดคุยกันนะครับว่ามีความคิดความเห็นอย่างไรถึงได้ไปพยายามที่จะคิดค้นเรื่องของภูมิปัญญาท้องถิ่นไว้มากมายก่ายกองนะครับวันนี้ผมจะมาคุยกับคุณประจิมภาสงนะครับซึ่งแน่นอนว่าเขาเป็นคนที่คิดค้นเรื่องที่ผมพูดถึงเมื่อสักครู่ที่ผ่านมานะครับสวัสดีครับคุณประจิมครับสวัสดีฮะ
สวัสดีครับ
นี่คือ หนังสือรับรองการจดแจ้งข้อมูลเรื่องของภูมิปัญญาท้องถิ่นนะครับ
ครับผม
แต่ว่าจริงๆก็มีอยู่มากมายก่ายกองเลยนะฮะมีอยู่หลายหลายเรื่องที่ไปจดเอาไว้นะครับ
ครับผม
คิดยังไงครับอยู่ๆที่ไปทำเรื่องพวกนี้มากมายฮะ
คือผมก็เป็นเกษตรกรโดยกำเนิดเนาะ
อืม ครับ
เห็นปัญหาของเกษตรกรมันเยอะแยะ
อืม
อย่างการ ผลิตผลทางการเกษตรเนี่ย
ครับ
ได้มาแล้วก็เอาไปขายมันก็ไม่มีราคา
อืมครับ
ถ้าคิดว่าถ้าเราทำแล้วเอามาแปรรูป
ฮะ
มันก็จะได้มี มูลค่าเพิ่มขึ้น
ครับ
และก็วัตถุดิบต่างๆในพื้นที่ของเกษตรกรมันเยอะ
อืม ครับ
ไม่ว่าจะเป็นวัชพืชพืชเศษส่วนของพืชอะไรต่างๆเนี่ย
อืม
เอาไว้เฉยๆ
ฮะ
ไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรเลย
มันก็วางทิ้งไว้เฉยๆอืม
ก็วางทิ้งไว้เฉยๆผมเลยคิดว่าถ้าเรานำสิ่งเหล่านั้นอย่างเช่นว่า ชีวมวลที่ผมคิดค้นขึ้นมา
ครับ อืม
จำพวกวัชพืช
ฮะ
พืชเศษส่วนของพืชต่างๆเนี่ย
อืม
ถ้าเรานำมาแปรรูปอย่างเช่นว่าถ่านอัดแท่งเนี่ย
ครับ
คือ ถ่านอัดแท่งมันเป็นเชื้อเพลิงชนิดหนึ่ง
อืมครับ
ที่ชาวบ้านเขาก็ใช้เป็นประจำ
ฮะ
ผมมาคิดว่า อันนี้มันเกี่ยวกับภาวะโลกร้อนด้วยใช่ไหม
อืมครับ
เพราะว่าทั่วประเทศไทยของเราเนี่ย ใช้ฟืนหรือถ่าน
อืม
มาทำเป็นเชื้อเพลิงเนี่ย
ครับ
ผมว่าแต่ละวันเยอะนะ
อืมคือปกติเราก็ใช้ถ่าน
ครับผม
ใช้ถ่านที่ใช้ไม้
ใช้ไม้เอามาเผา
ใช้ไม้เนี่ยมาเผา แล้วก็เป็นถ่าน
แล้วก็เป็นถ่าน
หรือไม่ก็บางคนก็อาจจะไม่ได้เผาถ่านก็คือใช้ไม้ฟืน
ครับก็ใช้ไม้ฟืน
ใช้ไม้ฟืนปกติ
ครับผมปกติมันเป็นแบบนี้
อ่าฮะ แล้วทำไมจะต้องไปทำเป็นถ่านอัดแท่งอย่างที่ว่านี่
อันนี้ผมว่ามันเป็นเชื้อเพลิงเป็น
อืม
สิ่งทดแทนผมอยากจะเอามาให้ทดแทนสิ่งเหล่านี้
ครับ อืม
ถ้าเราเอาพวกนี้มาทำเราก็ต้องไปตัดไม้ทำลายป่าใช่ไหม
ครับ
ที่ผมเอากะลาเนี่ย
อืม
ที่คุณเฉลียวเห็นเนี่ยมันเป็นกะลา
ครับ อ่า
โดยกะลานี้เราแทบไม่ได้ใช้อะไรเลย
ส่วนมากก็ทิ้ง
ก็ทิ้งเฉยๆ
อ่าฮะแล้วก็เป็นที่อยู่ของยุงอีกยุงก็มาวางไข่อ่าฮะ
นี่ผมว่า โอ้โหเยอะ สารพั
ครับ
ดพิษ <laughs> ถ้าเรานำมาแปรรูป
<laughs> อ่าฮะ
เป็นตัวนี้แล้วที่ผมเคยทำนะผมเคยเอาไปอัดใส่ท่อ
ครับ
PVC
อืม
ขนาด2 นิ้ว ความยาวก็ประมาณอันเนี้ย
อัดเข้าไปยังไงเอากะลา
อัดเข้าไปในท่อ PVC
อ่า
เพราะ
ต้องมาทุบให้ละเอียดด้วยยังไง
อ๋อ ทีนี้ถ้าขั้นตอนในการทำคือเอาไปเผาก่อน
อ๋อฮะ
เอาไปเผาเสร็จพอได้เป็นสีดำๆเป็นคาร์บอนแบบเนี้ย
อืม ครับ
ทีนี้เราก็เอามาเข้าเครื่องบด
อ๋อ
แต่เครื่องบดตัวนี้คุณภาพของมันไม่ดี
ครับ
ไม่สามารถที่จะบดตัวนี้ได้
อืมอืมอืม
มันต้องมีเงินทุน
ครับ
ไปซื้อเครื่องที่มีพลัง power มันสูงกว่านี้อีก
อ่า อ่าฮะอ่า
มันถึงจะทำได้
ครับ
ผมก็เอามาตำใส่ครกตำน้ำพริกเรานี่แหละ
อืม
เพราะว่ามันไม่มีนะ
อ่า
ก็ทำตามที่ตามมีตามเกิด
ทดลองอันนี้ก็เป็นการทดลอง
ครับพอเสร็จแล้วก็เอามา
อ่า
อัด ขนาดท่อ2 นิ้ว
อืม
ความยาวประมาณ 3 นิ้วของเราเนี่ย
ฮะ
เอาไปเผาไฟไป
อืมอืม
ทดลองดู
ครับ
เขาจะอยู่ได้3 ชั่วโมงครึ่ง
อืม
นี่ผมว่า
ใช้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 กะลากี่ใบ
ถ้าเราทำได้จริงๆ ประมาณ กิโลหนึ่ง ถ้าเป็นตัวนี้
อืม
ถ้าเป็น3 กิโลเขาจะลดเหลือเป็นคาร์บอนตัวนี้ประมาณ1
ครับ
กิโล
อ๋อ ฮะ
ประมาณนั้นแหละ
อ่าฮะ
ถ้าเราใช้ตัวนี้มาแทนพวกไม้
อืม
พวกอะไรนี่เราไม่ต้องไปตัดไม้ทำลายป่าเลย
ฮะ
ไอสิ่งเหล่านี้ก็จะเกิดประโยชน์
อืม
เราขายได้
ครับ
มันก็เป็นการสร้างมูลค่าเพิ่มไปในตัว
อืม
เกษตรกรก็จะมีรายได้เพิ่มนอกจากไปขายผลผลิตทางการเกษตรแล้ว
ครับ อืมครับ อันนี้คือถ่านอัดแท่ง
ครับผม
ถ่านอัดแท่งที่ไป จดแจ้งข้อมูลเอาไว้นี่นะครับ
ครับผม
จาก กรมทรัพย์สินทางปัญญา
ครับ
อ่าฮะวิธีการทำยังไงครับอันนี้
วิธีการไอ้ตัวนี้นะครับที่มองเห็นเนี่ย
อืม ครับ
ผมใช้แบบท่อ ไม้ไผ่
อืม
ไม้ไผ่ขนาด3 ท่อนเอา
ครับ
มาผ่าให้มันออกแบบออกเป็นสองซีก
อืมครับ
แล้วก็ทำเป็นอย่างที่ผมว่าเอากะลามะพร้าวนี่ไปบด
อืม
เอาไปบดให้เสร็จแล้วก็มันจะมีส่วนผสมของเขาเรียกว่าตัววัตถุประสาน
ครับ
เอามาจากเปลือกไม้
อ๋อไม่ใช่กาว
ไม่ใช่กาวเป็นเปลือกไม้
อ่า
โอ้เสียดายผมไม่ได้เอามาเนี่ย
อ๋อ ครับอืม
<laughs> ไม่เป็นไรไอ้พอเสร็จแล้วก็เอาเปลือกไม้มาบดให้ละเอียดเหมือนกันแล้วก็มาผสม
อืม ผสมกับ
ครับ
วัสดุที่เราจะใช้ทำเป็นฐาน
ครับผมแล้วก็เอามา ผสมกันกับตัวนี้
อืม
ทีนี้ก็เอามาอัดใส่ท่อไม้ไผ่
ครับ
ตามที่จริงท่อไม้ไผ่มันจะกลมๆทีนี้ผมก็มาแต่งเป็นเหลี่ยมเอา
อ่า แต่งให้มีเหลี่ยมหน่อย
ครับผมอันนี้ที่ผมทำนี่ทำมาตั้งแต่ปีพ.ศ.
อืม
2549
ครับ
คือเหตุผลก็ผมอยากจะโชว์ว่า
อืม
คือเศษวัสดุเหล่านี้เราสามารถที่จะมาแปรรูปเป็นเชื้อเพลิงได้
ครับ
โดยที่ไม่จำเป็นต้องไปตัดไม้ทำลายป่าครับผม
อืม อ่า อืมก็คือไปเก็บเอาสิ่งที่อยู่ข้างๆบ้านนี่แหละอะไรก็ไม่รู้
ครับผม
แล้วแต่มันสามารถที่จะใช้ได้หมด
ครับได้
แล้วก็ต้องมาบด
ครับต้องเอาไปเผาแล้วก็มาบด
มาบดเผาให้มันเป็นถ่านอย่างนี้หรือเปล่าหรือว่าไง
เผาซะก่อน ครับผมเผาพอเผาแล้วเขาก็จะแปรสภาพเป็น
อ่า
ตัวดำๆเป็นคาร์บอนแบบนี้
อ่าเป็นคาร์บอนเป็นถ่านอย่างนี้
ครับผมเป็นถ่านแบบนี้
แล้วมา
แล้วก็มาบด
บดให้ละเอียดอีกทีหนึ่ง
มาบดให้ละเอียด
แล้วก็ผสมตัวประสาน
ครับผมตัววัตถุประสานที่เป็นเปลือกไม้อย่างที่ผม
อ่า อาจจะเป็น อาจจะเป็นยางไม้เปลือกไม้เป็นตัวประสาน
ครับผม ครับ
แล้วก็มา บดใส่บดมาอัดใส่เข้าไปใน
ก็
ท่อไม้ไผ่
มาอัดใส่ไทยใส่ท่อ PVC
เอาเป็นตัวแบบก็แล้วกันเป็นตัวแบบ
เป็นแบบครับผม
มาอัดใส่แบบของมัน
ครับ
อืม แล้วจริงๆเนี่ยคุณภาพมัน ถ่านอัดแท่งกับคุณภาพของถ่านที่ปกติที่ชาวบ้านเขาใช้กันอยู่เนี่ยมันต่างกันไหม
ก็แตกต่างขนาดผมทำด้วยมือนะ
อืม ฮะ
ผมไม่ได้ใช้เครื่องอัดนะตามที่จริงมันจะมีเครื่องอัดของเขาอยู่
อัดให้แน่นหน่อย
ครับ เป็นระบบเขาเรียกว่าสกรูเพลสนะ
อืม
อัดเป็นตัวเกลียวเราพอเราทำเสร็จแล้วเราก็ใส่เขาจะมีต
อืมั
วใส่แล้วก็สกรูเพลสตัวนั้นมันก็จะ
อ่า อัด
อั
เข้าไป
ดออกมาขนาดผมทำด้วยมือเนี่ย
อืม ฮะ
มันยังอยู่ได้3 ชั่วโมงครึ่ง
อืม
ถ้าทำด้วยเครื่องนี่ โอ้โหผมว่าจะมากกว่านั้นอีกผมเอาไปทดลองนะ
อืม ครับ
ไอตัวนี้หมดก่อน
ฮะ
ไอตัวนั้นยังไปได้ครึ่งชั่วโมง
อืม จำนวนเท่ากัน
<laughs> อัน จำนวนเท่ากัน
จำนวนเท่ากัน
จะเท่ากันแต่ว่าผมไม่ได้ชั่งน้ำหนักนะ
อ่าฮะ
<laughs> เท่ากันเลย
อ่าแต่ว่าดูขนาดเนี่ยเอาขนาดเนี่ยประมาณเนี่ยเท่ากัน
ครับ ครับขนาดเนี้ย
อืม
คืออันนี้
อยู่ได้นานกว่า
อยู่ได้นานกว่าผมว่ามันเป็นสิ่งมหัศจรรย์เลยนะยิ่งปัจจุบันนี้เกิดภาวะโลกร้อนเนี่ย
อ่า อืม
ผมอยากให้ ชาวบ้านและท่านผู้ชมทั้งหลายที่ดูเรากำลัง
ครับ
สนทนากันอยู่นี่ว่า
อืม
เราสมควรจะเปลี่ยนพฤติกรรมได้แล้ว
ครับ
เปลี่ยนพฤติกรรมไปตัดไม้ทำลายป่า
อืม
เราสมควรมาคิดแบบนี้ ถ้าสมมติว่าผมมีปัญหาเรื่องแบบนี้ถ้าท่านผู้ชมทางบ้าน ที่มีแนวความคิดเหมือนกับผมเนี่ย
อืม
เราสามารถที่จะระดมทุนหรือทำเป็นหุ้นอะไรก็ได้นะ
ฮะ
ทำเป็นกองทุนเลย
อืม
ผมเคย คิดว่าอยากจะมีกองทุนเพื่อพัฒนาภูมิปัญญาท้องถิ่นไทย
ฮะ
มีกองทุนสักกองทุนหนึ่งแล้วก็ทำสมมติว่าผมอยู่ที่จังหวัดอุดร
อืม
เราก็มีสถานที่ที่หนึ่งเรามีทุนอยู่แล้วคนที่ไหนก็ได้อยู่เหนืออีสานกลางใต้มีแนวความคิดเหมือนกันกับผม
ครับ อืมอืม ฮะ
ก็มาทำร่วมกัน
อืม
มันจะสร้างเป็นนวัตกรรมการศึกษาไปในตัวด้วย
ครับ
อันนี้คือมุมมองของผม
อืมอยากจะตั้งเป็นกองทุน
ครับผม
ประมาณนั้น
ก็ประมาณนั้น
แล้วก็มีศูนย์ศึกษามีศูนย์เรียนรู้
มีศูนย์ ก็อยากตั้งเป็นศูนย์ประชาศึกษาและเครือข่ายวิสาหกิจประชาชนเพราะว่ามันจะได้เป็นเครือข่าย
อืม ฮะ
อยู่เหนืออีสานกลางใต้ เราก็มาทำรวมกัน
อืม
พอทำเสร็จที่จังหวัดอุดรธานีเอ้าผมไม่อยากทำตรงนี้แล้วผมคิดถึงบ้าน
ก็กลับไป่
ทานอยู่ที่นครศรีธรรมราช
ฮะ
ท่านก็ไปทำที่นครศรีธรรมราชก็ได้แต่เราเป็นเครือข่ายเหมือนกัน
อืม ครับ
ครับพอมี
มีปัญหาก็
มีลงหุ้นเป็นอะไรด้วยกันด้วยแล้วก็พอมีผลกำไรแล้วก็เฉลี่ยแบ่งกัน
อืม
อาจจะเป็น 30% ให้ สมาชิก 70% เข้ากองทุนอย่างเงี้ย
อืม
อันนี้คือแนวทางที่จะเป็นไปได้
ครับ
ครับ
ก็คล้ายๆกับเป็นวิสาหกิจชุมชน
ครับผมคืออยากให้เป็นวิสาหกิจชุมชน
อ่า วิสาหกิจชุมชนก็คือทุกคนมีส่วนร่วม
ทุกคนมีส่วนร่วม
ทุกคนมีหุ้นอยู่ในนี้
ไม่ใช่ตัวใครตัวมัน
อ่าฮะ
ที่เราแก้ปัญหาไม่ได้ทุกวันนี้เพราะอะไร
อืม
ตัวใครตัวมัน
ฮะ
ไม่รวมกันทำคือผมมองว่าปัญหาที่มันเกิดขึ้นนี่พลังของมันมีเยอะกว่าที่คนไทยเรารวมตัวกันแก้ไขปัญหา
อืม อืม
ช่างมันตัวใครตัวมันกูเอาตัวรอดพอ
ฮะ อืม
นี่แหละคือปัญหา
ฮะ แต่ว่าคนยุคใหม่คนสมัยใหม่เนี่ยบอกว่าไปใช้ฟืนใช้ถ่านก็ไม่ได้ใช้กันแล้วแล้วก็จะไปใช้ถ่านอัดแท่ง ก็ไม่สะดวกเดี๋ยวนี้ก็ไปใช้แก๊สกันหมดแล้วจะยังไง
ผมอยากให้คิดว่า อันนี้ก็มุมมองของผมนะ
ฮะ
ถ้าแก๊สเนี่ย เอาเป็นว่าเอาตรงๆเลยนะ
อืม ฮะ
เรามีหุ้นส่วนกับแก๊สไหม
อืม
ถ้าเป็นเกษตรกร
ฮะ
ถ้าเรามีหุ้นไม่เป็นไรคนที่ผลิตแก๊สน่ะ ให้ประชาชนคนไทยมีหุ้นได้ไหม
อืม
งั้นผมไม่ต้องใช้ก็ได้ตัวนี้และต่อไปแก๊สหมดไหม
ฮะ ฮะ
อีก100 ปี 1,000 ปี 10,000 ปีแก๊สหมดไหมน้ำมันหมดไหมจากโลก
อืม ฮะ ฮะเอาปิโตรเลียมหมดแน่ๆ
หมดใช่ไหม
ปิโตรเลียมหมดแน่ๆไม่รู้วันใดวันหนึ่งอ่าฮะ
ใช่ มันต้องหมดสักวันใดวันหนึ่งมันก็ต้องหมด
แล้วราคาก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆอืม
แต่ไอตัวนี้มันหมุนเวียนไปเรื่อยๆผมว่าอยากให้คิดว่าบางคนนะ
ครับ
นักวิชาการเคยพูดกับผมว่า
อืม
โอ้ยขั้นตอนการทำมันเยอะแยะ
ฮะ
ผมอยากย้อนถามว่า แล้วรัฐบาลเอาแต่เฉพาะปี 2475 มาเนี่ย
อืม
รัฐบาลใช้เงินทุนไปเท่าไหร่งบประมาณแต่ละปีที่ใช้แก้ปัญหาประเทศเนี่ยหมดไปเท่าไหร่
อืม ครับ
แล้วมาเริ่มต้นนับหนึ่งใหม่ว่า
อืมอืม
มาตั้งกองทุนให้ผมเนี่ย
ฮะ
เอาสิผมจะหมดถึง100 ล้านไหม
อืม
ผมจะทำให้คนไทยมีงานทำเลย
ฮะ
ไม่ต้องไปประเทศนอกก็ได้ ไม่ต้องไปกรุงเทพก็ได้
อืม
อยู่บ้านเราเนี่ย
ฮะ
สบาย
อืม
ลองผมอยากให้ส่งเสริมภูมิปัญญาท้องถิ่นไทย
ครับ
ผมก็เลย ผมไม่มีเวทีพูด
อืม
ผมก็เลยขอบคุณท่านเฉลียว
ครับ
Komchadluek tv เนี่ยเครือเนชั่นเนี่ย
ฮะ ฮะ
ขอบคุณมากที่มาให้ประชาชนมีเวทีได้พูด
อืม ครับ
ผมถึงได้มีงานเขียน เพราะว่ามันไม่มีเวทีพูดไงผมถึงแสดงออก
อ๋อ ครับ แสดงออก
ในงานเขียน
ด้วยการเขียน
ด้วยการเขียนว่า
อืม
นี่ที่ผมเขียนไว้เนี่ย
ครับ
คนไทยเราเนี่ยคนรากหญ้าเนี่ย
อืม
ไม่ใช่คนโง่เขลาเบาปัญญาหรือไร้วิชาการ
อืม
แต่ทางหน่วยงานภาครัฐเนี่ยไม่มีเวทีให้เขาพูด
อืมครับ
ก็คิดว่าเขาไม่รู้
ฮะ
ลองคุณลองเปิดเวทีให้เขาพูด
อืม
เอาที่ไหนก็ได้ภาคใต้ก็ได้เหนืออีสานกลาง
อืม
ผมจะไป
อืมเปิด
<laughs> ผมจะไปเลย
ก็คือเปิดเวทีให้ชาวบ้านได้มีโอกาสแสดงความคิดเห็น
ครับแล้วเขาจะแสดงออกทุกเรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเมืองเศรษฐกิจสังคม
อืม ฮะ
เขารู้ทุกเรื่องทุกเรื่อง
อืมแต่ที่ผ่านมาไม่เหมือนกับว่าเวทีมันถูกปิดอยู่
ปิดอยู่
มีคนบางกลุ่มเท่านั้นเองที่มีโอกาสได้พูดทั้งเรื่องการเมืองทั้งเรื่องเศรษฐกิจ
ครับ คิดว่าตัวเองฉลาดกว่า
อืม
ชาวบ้าน
ฮะ
แต่ผมว่าชาวบ้านเขาอดทนมานานแล้วนะ
อืม ครับ
80 ปีแล้วที่เขาทนมาเนี่ย
<laughs>
ผมก็เลยขอบคุณ Komchadluek tv เนี่ยเครือชาตินี่ว่า
ครับ
ขอบคุณที่มีเวทีให้เราได้แสดงออกในจุดนี้
อืมอืมครับ อืม
ครับผม
แต่ว่านี่ไม่ใช่เฉพาะที่ไปคิดไปค้นเนี่ยไม่ใช่เฉพาะเรื่องของถ่านอัดแท่งอย่างเดียว
ครับ
ยังมีอีกหลายเรื่องที่ไปทำแล้วก็ไปจดสิทธิบัตรเอาไว้
ครับผม
มีทั้งมีอันนี้คือ เรื่องของ ผลิตภัณฑ์ถ่านอัดแท่ง
ครับ
คืออันนี้นะฮะ
คือตัวนี้
แล้วก็ยังมีเรื่องของอะไรเนี่ยรับรางวัลชมเชย
ครับผมระดับประเทศนะ
ฟืน ฟืนหอมอัดแท่งและถ่านอัดแท่งฟืนหอมอัดแท่งคืออะไร
ครับฟืนหอมมาแท่งคือหมายถึงว่าเราเอาตัวไอ้นี่แหละพวกวัชพืชพืชเศษส่วนของพืชเนี่ยก็ไปบดโดยที่ไม่ต้องเผา
อืม อืม
ไม่ต้องให้เป็นคาร์บอนแบบนี้
ฮะ
แล้วก็ไปอัดเลย
ฟืนหอม
มันก็จะเป็นฟืนพอจุดไฟมันจะหอมมันจะมีกลิ่นหอม
อืม ฮะ
แต่เสียดายผมไม่มีตัวอย่างให้ดูผมว่าทดลอง
คือฟืนไม้นี่แหละยังหรือยังไงหรือ
ก็เศษของพวกไม้พวกอะไรนี่แหละ
อ่า
จะเป็นไอ้นี่ก็ได้ถ้าสมมุติว่าเรามีเครื่องบดให้ละเอียดนะ
อืมอืม
เอามาทำ ถ้าคือฟืนนี่หมายถึงว่าเราไม่ต้องไปเผา
ฮะ
มันอัดออกมาเหมือนกันใส่ท่อ PVC เหมือนกันเป็นรูปร่างเหมือนกันแต่เขาจะไม่เป็นคาร์บอน
อืม ไม่เป็นคาร์บอน
ไม่เป็นดำๆแบบนี้
อ่า
ก็จะเป็นฟืนไง
เป็นฟืน
พอจุดแล้วเขาจะมีควันแต่ตรงนี้ไม่มีควัน
อืม ฮะ
มันก็แตกต่างกันตรงนี้ที่
มันเหมือนกับเอาขี้เลื่อยไปอัดหรือเปล่า
ใช่ถูกต้อง
เอาขี้เลื่อยก็คือเอาไม้พวกนี้แหละ
ครับ ครับ
ที่เป็นเศษไม้กิ่งไม้ต่างๆเนี่ย
ครับผม
แล้วก็ไปบดให้ละเอียด
เอาไปบดให้ละเอียดแล้วก็มาผสม
ซึ่งมันก็เหมือนกับขี้เลื่อย
ก็เหมือนกัน
แล้วก็ไปอัด
ก็มาเอามาอัดทีนี้
อืม
มันดียังไง
ครับ
คือผมอยากให้เห็นว่า เราเอามาทำเป็นฟืนหอมมาแท่งก็ได้หรือเราไม่อยากใช้เพราะว่ามันมีควันแล้วก็เอาไปเผาเอาตัวฟืนหอมมาแท่งไปเผาพอผ่านกระบวนการเผาเสร็จแล้วเขาจะเป็นคาร์บอนแบบนี้
อืมอืม ฮะ ฮะ อืม
อันนี้ผมอยากจะให้เห็นมุมมองหลายๆมุมมองว่า
อืม ครับ
ชีวมวลเนี่ยสามารถแปรรูปเป็นอะไรได้ทุกเรื่อง
อืม ครับ
คือปัจจุบันนี้ ผมถ้ามีกองทุนนะถ้า Komchadluekนี่ให้กองทุนมาเป็นตัวกลางในการสื่อ
อืม ฮะ อืม ครับ
ใครก็ได้เศรษฐีมหาเศรษฐีที่ใจบุญนะ
ฮะ
บริจาคเลย
ช่วยเอาตังค์มาให้ผมหน่อยผม
ช่วยเอาตังค์ให้ผมหน่อยและผมจะตั้งชื่อของคุณเลยเป็นกองทุนของท่านนั้นท่านนี้
จะทำให้ดู อ่าอ่าครับ
และผมจะเป็นคนทำและพาคนยากคนจนทำ
อืมครับ
ให้เขามีอาชีพมีรายได้
อืมแล้วทำยังไงบอกว่าฟืนหอมเนี่ยใส่อะไรเข้าไปให้มันหอม
โอ้มันจะเป็นสมุนไพร
ฮะ
ผสมด้วยสมุนไพรเยอะแยะเลยที่บ้านเราเนี่ยแม้แต่เรามองเห็นเนี่ยก็อันนี้ก็เป็นทำให้มันเกิดกลิ่นหอมได้เหมือนกัน
อ๋อ ฮะฮะ อ่าเป็ นสมุนไพรทั้งนั้น
ครับผมถ้าสมมติว่าเราทำได้
อืม ครับ
คุณเฉลียวคิดว่าเกษตรกรเขาจะมีรายได้จากตรงนี้ไหม
อืม
เขาก็ปลูกไปเรื่อยๆผมมีทุนผมก็รับซื้อเขาไปเรื่อยๆ
ครับ
เราก็มาเป็นสมาชิกในกองทุนอ่ะตรงนั้นอ่ะวิสาหกิจชุมชนที่ผมว่าเนี่ย
อืมอืม ครับ
ตั้งราคา เอาออเดอร์ให้เขาเลยเอา
อืม
ผมสมมติว่าผมตั้งราคาซื้อกิโลกรัมละ10 บาทที่แห้งแล้ว
ฮะ อืมอืม
คุณก็รับไปเลยโควต้า
ครับ
เอาเท่าไหร่ผมอยากจะให้ท่านมีรายได้ปีหนึ่งเนี่ย100,000 บาทผมก็ให้โควต้าไปเลยใช่ไหม
อืมฮะ
ผมก็เอามาทำเนี่ย ไอ้ตัวนี้ผมคิดว่ามันจะเป็นผลิตภัณฑ์ที่ทันสมัยนะ
อืมครับ
ไม่ทำลายสิ่งแวดล้อม
อืม ฮะฮะ อีกตัวหนึ่งไปจดไว้เหมือนกัน
ครับ
ผลิตภัณฑ์ขุยมะพร้าว
ครับ
อัดแผ่นอันนี้ไม่ใช่อัดแท่งอัดแผ่น
ไม่ใช่อัดแท่งอัดแท่งเป็นอัดแผ่น
ขุยมะพร้าวก็คือใช้
ขุยมะพร้าวไม่ถึงว่า
ขุย ฮะ
ไอตัวนี้มันเป็นเปลือกของมะพร้าวใช่ไหม
อืมฮะฮะ
ทีนี้เราก็ไปขยี้ดึงออกมาแล้วก็ขยี้ออกมา
อ๋อ อืม
มันจะเป็นส่วนละเอียดละเอียดเขาเรียกว่าขุยมะพร้าว
อ่า ฮะฮะ
ผมเห็นนี่ตัวอย่างบ้านเนี้ย
ครับ
ไปซื้อมะพร้าวมา
อืม ฮะ
ปลอกเปลือกเสร็จ
ไปซื้อมะพร้าว
ทิ้งเลยเผาทิ้ง
เป็นลูกมา
ครับเพราะว่าเขามีอาชีพขายมะพร้าว
ไปซื้อมะพร้าวเป็นลูกมา เอาขายเนื้อมะพร้าว
ขายเนื้อมะพร้าว
ไม่ได้ขายขุยมะพร้าวไม่ได้ขาย
ไม่ใช่ อันนี้ผมว่าถ้าเราจะสร้างมูลค่าเพิ่มจากตรงนี้ไม่ใช่เฉพาะไอ้ที่เป็นเนื้อของมะพร้าว
อืม ฮะ
กะลาก็ มีราคา
อืม
ไอ้ตัวนี้ก็มีราคา
ครับ
เอาเราเอาไปทำเป็น
ทำปุ๋ยก็ได้
ใช่
อืมทำปุ๋ยก็ได้
มันทำได้ทุกเรื่องฉนวนกันความร้อนหรืออะไรก็ได้ที่เป็นแผ่น
อืมอืม อืมครับ
เอามาทำเป็นอย่างทำได้
อืมแล้วขุยมะพร้าวอัดแผ่นเนี่ยคืออะไร
ไอ้ขุยมะพร้าวอัดแผ่นนี้มัน
เอาไปใช้ทำอะไร
ผมคิดว่าน่าจะเอาไปทำเป็นฉนวนกันความร้อน